โอ้โห เฮ้ย โอ้ บ่แม่น โอ้ ปลาฟ้า ปลาหยังเนาะ ปลาลิ้นหมาเนาะ
ปลาลิ้นหมา
ครับ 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 โอ้ ปลาลิ้นหมาได้สองตัวแล้วครับเนี่ย ครับ ปลาลาดตัวนี้ โอ้ย
เมาด้วยนี่
ฮะ
เมาด้วยปลาลาดตัวนี้
ย่านอยู่เขาวะ
เมา
สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องยามเช้า มื้อนี้นะครับ กะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ ของคนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงครับ มื้อนี้นะครับสิไปยามมองนะครับ มื้อนี้นะครับ ติดสอยห้อยตามพระเอกเพิ่นไป แต่ว่าทีมงานของเฮานะครับ ไปใส่มองไว้ถ่าแล้วครับ นะ คุณแม่ไสว สุขาภูวงศ์ครับ ปัดแกงครับ ส่งข่าวมา โอ้ย ปลาเขาขนาดนั้น ใส่มองไว้เยอะแล้ว ใส่มอง 4-5 เส้นนะครับ นะ แล้วก็พระเอกอีกผู้หนึ่งครับ ฉลองกึ่งทองหรือว่าบ่าวกอมนะครับ ขวัญใจต่างประเทศครับ หาปลานะครับ เอ็ดปลาแห้งแล้วก็ส่งไปขายต่างประเทศครับ ไปใส่มองไว้ถ่าเอาแล้วครับ นะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ นะครับ ว่าวิถีชีวิตของพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ย เพิ่นอยู่กันจั่งใด เพิ่นหาอยู่หากินจั่งใดนะ ตู้ลมพาเลาะได้มาอาศัยมาเพิ่งใบบุญของไทเพิ่นนี่ก็เกือบ 40 ปีนะครับ เป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย หาอยู่หากินบ่ขี้ถี่ครับพี่น้องครับ ได้หลายก็ฮ้องหมู่ฮ้องฝูงมากิน โอ้ สบายกินเหล้าได้นะครับ โอ้ กับแกล้มสุดยอดเลยครับ มื้อนี้สิหมานบ่น้อ มื้อนี้เนาะ นะ ฝนก็สิตกนะครับ ส่งสิตกนะครับ อย่าเสียเวลาครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ เฮากะลาดตระเวนเบิ่งนะครับ มองครับ ใส่มองมาแต่มื้อวานครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้กะทัศนวิสัยทางน้ำบ่ค่อยดีปานใดครับ น้ำลดครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาครับ โอ้ย ยังตึกสะดุ้งอยู่ครับพี่น้องครับ ยามมองก็สองมื้อสามมื้อครับ จึงเป็นคลิปหนึ่ง อุ้ย พี่น้องนี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ลงมาครับ ตัวใหญ่ลงมา อู้ ของแท้ด้วยนี่ครับ เอา บ่เป็นมองห่างบ่นี่ ฮะ อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย อ้ายกับน้อง อ้ายกับน้อง อุ้ย ต้องแห้ง ต้องแห้ง มันสิหลุดครับ อุ้ย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว พระเอกลงมาแล้วครับ ปลากด ปลากด เอาผ้าหรือว่าพร้อมครับ นะครับ ทาพระเอกนะครับ ทาพระเอกนะครับ วินัยลูกแม่น้ำโขงนะครับ หลายมื้อแล้วครับ วินัยสายจวดครับ ก่อน เข้ามาท่าตัวสองมือเลยนี่ อุ้ย ครับพี่น้องครับ อย่าพยายามเด้อ โอ้ย ยกอันนี้ก็มานพอดีนะครับ มานพอดีเลย ตัวซื้อน้อยเด้อเนาะ ดอกไม้บ่ฮึ
อ้อยจ้า
อ้อยเนาะ ใส่ยกดูนะ
มองบ่ได้เนี่ย
โอ้
ก็มา
บ่ เอาเต็มมานี่
จ้า
พาเข้าไป สาวอ้อยครับ นะครับ คิดเรื่องหาครับ อยู่มากินครับ นะ เอาแต่มากครับ ก่อน พ่อไป พระเอกครับ พระเอกนะครับ มาลัดสองมือนะครับ จังพ่อเลย <laughs> เออ ทาพระเอกครับ พระเอกช่องวินัยสายจวดครับ อุ้ย เพิ่นเฮ็ดกินอย่างเดียวนะครับ กระชั้นก็ไปให้ผู้สาวลาวทาปากครับ หามขึ้นรถ โอ้ย ตั้งใจว่าสิไปมอมสาวลาว ว่าสุดท้ายแล้วสาวลาวมอมครับ วันนี้เป็นยังไง วันนี้เป็นยังไง
ค่อยมา ค่อยมา
อ่ะ โชว์ผลงานดู โชว์ผลงานดู นี่ครับ อุ้ย ครับ เห็นวิถีชีวิตเนี่ย วิถีชีวิตบ้านพี่ของน้องนะ หากินแบบเรียบง่ายครับ
มีโตปะ
อุ้ย อยู่ในถุงมีหลายบ่
บ่จ้ะ เพิ่นปลูกต้นไม้
บ่
จ้ะ
คุณยายอยากมาพ้อเมื่อนะ ยกบัตร ไอ้ยกบ้านละโลหะนะ อย่าได้ อย่าได้ ก่อมองตัวทั้งหมดบ่นี่ มองตัวใหญ่ของตัวบ่
ของข้อย
โอ้ ตาคือสิบ่จักมื่นปานใด เห็นมันบ่พอแก่บ่ โอ้ ก็สุดพอ
ที่มืออย่าง
โอ้ ตัวใหญ่เพิ่นตุนไว้เลยสองตัวครับ ใส่ยายไอ้ในถุงยกเลยยาย ยกเลย อู้ อุ้ย เคิ่งครับพี่น้องครับ เคิ่ง เคิ่ง โอ้ย เอาโชว์ผลงาน โอ้โธ่ โอ้โธ่ โธ่ โธ่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ผู้ใหญ่มาแต่ดึกเท่าไหร่
เอ้ย หามาแจ้งแล้ว
เดี๋ยวจะให้คุณยายยามมองไปไงครับพี่น้องครับ ป้า โอ้ย เออ เออ เดี๋ยวเฝ้ายามเด้อยายเด้อ ยามมองปลาหน่อยกันครับพี่น้อง กอบตัวใส่จักเส้นก่อน 3 เส้น 3 เส้น 30 ขึ้นนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อหมาน มื้อประมาณแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ขอโทษแล้วครับมื้อนี้ การเสบ็ดใส่หม้อเลาะฟังนะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ ที่ สืบทอดมากันแต่ปูสังกะสายาสังกะสีนะครับ <laughs> มื้อนี้นะครับเบิ่งม่องเลยม่องธรรมดาครับเบิ่งม่องเวียดนะครับ <laughs> นะ ม่องเวียดกะ ไปเล่าวกับไปล่าล่า บ่ซื้อนะครับ เงินเอาไปเท่าใดกับบ่ยั่งครับ ไปเลี้ยงผู้สาวเบิด <laughs> บ่ได้ใส่ลงไปบ่ใต้พุ่น บ่ได้ใส่ลงไปบ่ใต้พุ่น
เทิงหุ่น เทิง
โอ้ มองเวียดจักดัง
บ่มีบ่มี
นี่ครับพระเอกครับ ฉลองกึกทอง ลืมอยู่เลยเขาเป็นนะเท่าเราลืมมา รู้จักแต่ก่อนมา นี่ครับพระเอกนะครับพระเอกนะครับ พระเอกช่องวินัยสายจวดครับวินัยแอร์แอนด์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เนี่ย วันนี้เฮาก็เอามาปะทะกันช่องเลยครับ ไปขโมยพระเอกขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ขึ้นมายามบ้องครับ แต่เพิ่นแสดงบทบาทเพิ่นนี่มีแต่เมา มีแต่เมากับ ซิมกับแก้มไปประมาณนั้นครับ3 เส้นทีนี้ จักตอนมองตัว
สามตอน
เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับ ยังมันแรงกับลงมาใส่
ใส่น้ำหิมฟัง
สวยมากกับลงมายาม
หากินรอหิม
หากินเลาะหิม <laughs> เลาะแคม <coughs> ทับสีกินนี่กินบ่หมดครับ ปลาแดกก็ได้หลายไหนะครับ ตัวมันเน่าเฮ็ดปลาแดกครับตัวมันสดนี่กินบ่หมดครับ เพราะว่าสมาชิกเยอะครับ กับแก้มเหลือก็เป็นกับแก้ม พูดพระเอกเข้าครับกรุณาเจริญครับ พี่น้องครับตึกสะดุ้งครับ ซ้ายเลย โอ้ โอ้ยอิตสัก บอกเมียเพิ่นอยู่นะครับ ตากแห้งแล้วก็เสื่องไว้ ตัวเมียว่าไปกินกับไอ้บ่าววินัย เมื่อปลาใส่หม้อง บัดแท้ๆแล้วไปเอ็ดแห้ง เอ็ดแห้งแล้วเอาไปเสื่องไว้เอาไปฝากสาวเล่าวซะ
มีเยอะป่ากันดิ จักซี่เขาป่าเขาปูนะ กระปู
ใจสบายเนี่ยเรากูน่าจะได้สบายคือท้องเดือนวะ
บ่เลย
บ่มันเป็นคนมันเฮาอยู่นี่เนาะ
ไปกัน
คือท้องบ่บูท่าบ่
ทั้งขัวก็ ร่วม
บ่โอ้ นี่แหละครับปลาครับพี่น้องครับ เจ้ายังมือเอาปลาค่อยเด้ บ่
ลืมใส่ตุ่มว่ะ ลืมเอาตุ่มมาว่าสิเอาตุ่มมาใส่ แน่นอนนะผม
พระเอกครับพี่น้องครับ โอ้ มื้อนี้ฟ้าหลัวครับพี่น้องครับ ขึ้นมื้อวานนะครับ พายุถล่มตำบลหนองเทาครับ โอ้ บ้านแก้งเป็นไงบ้านแก้ง
บ่เสียหาย
บ่เสียหายเนาะ มีแต่หนองเทาครับ ไว้ฮอด รพ.สต. หลุดหมดแฮงเนาะ ลม ข้าวลม
ก่อน
แต่ว่าเฮือนตู้ลมมันบ่ไปครับ มันค่าลม <laughs> มันค่าลม อุ๊ย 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 มันแข็งเบิดบ่ก่อมือ คือบ่อยากติดว่ะ ว่าเอามองอันนั้นมัน
มันจะแข็งว่ะ
เนาะ โอ้ ก็ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะ มื้อนี้นะครับ เฮาเอาภาพบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ บ้านเฮาก็สำมะเนาให้คนต่างประเทศเบิ่งครับ คนที่อยู่ทาง กทม. ดู
ทางไหน
ยายใจ ยายสบาย ยามแล้วบ่ อันตัวใหญ่ฮะ ฮอดแล้วบ่ ตัวใหญ่ฮะ เดี๋ยวจะเฝ้ายามเด้อ ตัวใหญ่ๆ ฮะเด้อ <laughs> ยามก่อนครับ ยกก่อนครับ อู้ แถว
วานนี่ข่อยได้ตัวใหญ่ดิ
ฮะ
ปลาเก้ง
อู้ ทางนี้ถึกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ
ได้เกือบโลพุ่นแล้วตัวนั้น
ปลาเก้งนะ
ปลาเก้งมันถือว่าสาชี
เอ้ย
วะวะอยู่บนคาบ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ทำหม้อนะครับเนี่ย เอาไปซ้ำหัวคาดไปซ้ำเว้ย วินัยมันมานอนบ้านเฮาพี่วะ
ใส่หม่องเก่ามัน
ฮะ
ต้องย้ายไปเรื่อยๆ
เอาหม้อห้างมาสลับไหม โอ้ แถวพุ้นนะ มันตุ้มกับเจ้าหลายบ่แถวพุ้น
ตุ้มเขาบ่ใช่กลางคืนเลย
แถวห้างไม้เห็นไหม
ไปใส่ฮอดพุ่นได้มันน่ะ
บ่
ใส่มันตะหนู
ปลามีตลอดเลยครับพี่น้องครับ มีตลอดเลย น้ำใส ไหลเย็น เห็นตัวปลา อู้ กลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้ครับ อู้ ครับ ไม่มีเหยื่อครับ ไม่มีเหยื่อ บ่มีเหยื่อครับ บ่มีเหยื่อ ไม่มีเหยื่อ <coughs> เรื่องของอู้ไหวก็เด้อ ครับมันฮ้อนครับ ฮ้อนแล้วบ่ตัวใหญ่ฮะ
เด้
โอ้ มองจากเส้นใหญ่นี่
สี่เส้น
โอ้ คือมีแต่ตัวใหญ่ใช่ปะ โอ้ย ปูกระแถมครับ
โพนโพนโพน อีปูไก่โพนโพน
อุ้ย เขาเรียกว่าอะเนี้ย
คันยามมันน้ำคงจะจังมาเบิ่งยอจะว่านักพุ่นแหละ
นะครับ การใส่เบ็ด การใส่มองเนี่ยไม่ได้ใส่แต่ผู้ชายก็เป็นนี่ ยิ่งก็ใส่ได้
ของนี่เยอะอยู่เยอะ
สามเส้นคือกันบ่ยายนี่
เออ สามเส้นครึ่ง เส้นสี่เส้นนี่แหละ
โอ้ มันตัวใหญ่ พูดตัว ปะ ของไทยมันเขามากอมบ่มีตัวใหญ่
เออ ได้หลาย ได้ลูกกอมหามาหาของตัวใหญ่
เออ บ่ใหญ่มื้อนี้ ของยายครับ
เอาที่ไหนล่ะบัดนี้
ของยายครับ ตัวใหญ่ มันไปทางใด มันเกี่ยวทางใดมัน ลืมทิศครับ แต่ก่อนละหมุนครับ เดี๋ยวนี้จักหมุนซ้ายหรือหมุนขวา เอาละครับ
มันก็อีหลีแล้วค่ะครู ช่วยกูก็อีหลีว่ะ มันงมเช้าอยู่นี่บ้าน
มันมีปัญหาตอนนี้ครับพี่น้องครับ มันมีปัญหาตอน
มันเรียกก็ยังไปชกกันแค่
มันเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ มันมีปัญหา ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ กำลังได้รับการแก้ไขครับ <laughs> ได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
คันนี้ก็ใกล้อีกก็ขายอยู่ใส่อ้อย
ได้ เวนหุ้มเนี่ยผมกับซ้ำเจ้ากันได้ใหญ่
เว้ย นี่อย่างนี้ฮะ
กำลังได้รับการแก้ไขครับปัญหานี่
มันก็อีวะ
นั่น นั่น ตูดขึ้นไปเลยนะยาย เออ นี่ ปัญหานะครับ คิดว่าจะเป็นทางออกที่ดี โอ้ย ปวดบักดนนะครับพี่น้องครับ บัดสิออก ตูดออกทางหัวเลย
ไปทางไหนอะ มันออกทางไหนอะ มันเป็นสองเส้นได้ครูเอ้ย
เฮ้ย ว่าทางคุณกับสิบ่ออกทางหัวคือกันวะ อุ้ย ดึงเลย
โอ้ย
เอาไปเลย เอาไปเลยยาย
เอามาไม่อ่อนนี้ค่ะ
มา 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 เอามีดก่อนครับ ได้บ่ เอาบ่ยาย ผ้านี่บ่
จ้ะ
โอ้โห เข้าขนาดครับ แมงวัน แมงวันต่ำนี่ หุ้ย ขาดปุ๊ดเลยนี่ สีขาวขนาด ของตู้ลมน่ะเหลียวบ่เห็น ย่านคนเห็นครับ เหลื่อมตา <laughs> อยู่สวนตู้ลมนี่ บ่ฝนแบบนี้ โอ้ ตัดเลยครับพี่น้องครับ นั่น ถ้าเจอบ่ ปัญหาต้องได้รับการแก้ไข
ตัวนี้จะขึ้นจะแก้เอา
โอ้ย ใส่ห้ำพร้อมบ่อ้อย
บ่จ้ะ บ่ได้ใส่
คือมีห้ำพร้อมจ้ะ
มีแหละ หนูบ่ได้เอามาใส่
โอ้ อุ้ย สุดแล้วบ่ตัวนี้
สุดแล้วจ้ะ
เอาของไผใส่ตัวนี้
ของยายเนี่ยเว้ย
โอ้ เอามา เอามา อันเนี้ย เบิ่งพี่ครับ มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้ย พี่ นี่ตัวใหญ่ใช่ปะ เฮ้ย นะครับ จะได้อีปูก็ โอ้ย นี่แหละตัวอุกมัน ทอดมันปูคักเด้อพี่น้องเด้อ อุคัก คุณแม่สวัย สุขาภูวงศ์บอก ยาย สุขาภูวงศ์บ่จ๊ะ
จ้ะ
อ้อยกับสุขาภูวงศ์เนาะ นะครับ โอ้ย ปลาสะดุ้งเพิ่นนี่ได้ครึ่งตาครับ ตา เอาตัวนี้ ตัวนี้ครับ
โอ้ย ปูน้อย
ปลาปูนาครับ อุ้ย
ไม่ค่อยปูเว้ย
ใส่ ซื้อม่องปลาครับ ซื้อม่องปลามาถืกอีปู ก่อน ซื้อแล้วมา อย่าพาเมื่อเด้อ เอามาโซ่ก่อน
คือเมื่อคือกันก็มันยามตัวหูทั้งนั้นเขาโลกคุณออก
ของตะกร้อมา โอ้ ฟังเฮือพุ่นนะ
เมื่อวาน อู้ย เมื่อวานนี่ครูบอกมาคือว่ายอม
ปาดเถอะ
มันจักโลบุ
ตะกร้อมา โอ้ สมพ่อแล้วเนาะเสี่ยวเนาะ ตัวเนาะ ได้หลายรถ ว่าแต่เอาไปกินกับหมอวินัยแล้วแท้ๆ แล้วตากแห้งแล้วไปฝากพี่น้องต่างประเทศครับ โอ้ย ว่าเมียขาก็ได้ หึ อู้ย อีปูมาหลายแท้ยาย
เอาเลย มันสิไปได้อีหยัง
ถอยขึ้นครับ รถติดลม <coughs> มาลัดอยู่พี้ บัดนี้ มาลัดอยู่พี้ <laughs> มาลัดอยู่พี้พี่น้อง อู้ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ คักขนาดใดพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ตาเว็นก็กำลังสีขึ้นพุ่นครับพี่น้อง ตาเว็นกำลังสีขึ้น ฮะ <coughs> โอ้ มาขนาดของมองยายปะ ครับ อันนี้ก็แม่นคุณแม่สวัย สุขภวงศ์ บ้านแก้งนะครับ เออ ตึกสะดุ้งใส่มองครับ เอาเบิดครับ <laughs> โอ้ หมานขนาดนี้ครับ สวัสดีครับ เพิ่นหมานขนาดนี้ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งกำลังยามมองครับ แต่ปลาสะดุ้งเพิ่นเคิ่งตาครับ อุ้ย อู้ อู้ ยายมันสิหลุด อย่ายกสูงหลาย ตายายสิหลุดครับ มองมันของนี่บ่ยากครับ มาหาคุณยายเด้อครับ ถ้าปลดบ่ออกกะผ่าปากครับ อุ้ย ของแท้นะครับ ของแท้ครับ
โอ้ย ให้มาเอาเลยงามหั่นเลย
ของแท้
มันขาด มันขาด มันขาด
ของแท้ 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 เกิดอีในโซ่บ่อึดยาย หึ เจ้าว่าตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่ของเรา
มันสองตัว มันแหละสามตัว
ขวัญใจสาวลาวนะครับ อันนี้เพิ่นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านแก้งครับ อันนี้ตอนแรกนะครับ นี่ตอนแรกนะ อีปูนะครับ อันนี้เอาไปปันเมียกินนะครับ ไปป่นปันเมียกินครับ อีปูนี่ครับ อีป๋าได้ไปตัดหัวจึกตากแห้งไปฝากผู้สาวลาว
เออ เนี่ยนะ
เออ แม่นครับ
<coughs>
บ่หลาย บ่หลาย โอเคอยู่
ว่านี่หลายเด้อ
ของใหญ่มันตัวใหญ่วะ มันเป็นเดิ่นเมื่อก่อนตัวนี้ มันเป็นเดิ่น มันมีป่าหญ้าไง ใช้ของตัวอยู่ใส่อีกตัวนึง
ถือก็บ่ติดวะ อันมองอันนี้ มัน เพราะว่ามัน
ของตัวเขาว่ามันจะแข็ง
มันน้อย มองน้อย อันนั้นมองใหญ่
โอ้ ยันมองสี่เส้นลงไป
มองสี่เส้นเลยค่ะ
เอายายแถมไปซะนี่ ตัวนี้ตัวบักใหญ่ <laughs> นี่จับได้แล้วครับ ขอโทษครับ เนี่ย มือจับนะครับ
มาเลย
<laughs> เอาใส่ด่างเลย ใส่ด่างรถ อย่าไปถือมัน เออ เออ โอ้ย ติดเลยครับ บัตรยูนครับ มองจากเส้นตะพุดก่อน ไปเบิ่ง ไปเบิ่งทั้งพี่ครับ ไปเบิ่งทั้งพี่ เบิ่งทั้งพี่ ฮะ บ่ได้อยู่นี่บ่ ไกลไปได้ปุ๊ โอ้ พอสนะ หัวแพนี่ ฮะ ฮะ เขาเจ้าตึกสะดุ้งแต่เช้านะ
บ่เลยมันถึง
บ่ นะครับ ยังอีกตอนหนึ่งว่ะ เห็นตัวไปว่านแหไปว่านทางใดซะ
ท่า ตอนไหน
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ กอบตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ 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 อุ้ย ปลายังไง ปลาหลาดอันนี้พี่น้อง ครับ พี่น้องก็ได้เบิ่งแต่การยามเบ็ดนะครับ การเฮ็ด การไล่เต้า การยามมอง บ่ค่อยได้เบิ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ เฮานำวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะ การหาอยู่หากินนี่ก็ยังก็บ่หลายครับพี่น้องครับ วัยรุ่นนะครับ 20 ลงมานะ บ่ค่อยมีนะครับ ใส่บ่ค่อยเป็นนะ 30 40 ใส่เป็นครับ รุ่นนี้ครับอายุ 30 ปีครับ
35
ฝากไว้ เวลาไปฝากขอเขาฮ้องอ้ายครับ ไปฝากขอแล้วเขาฮ้องอ้าย
มาไทยเขา
มาไทยจักเขาฮ้องอีหยังเขาอู้
เขาฮ้องอู้
ยามเมียสูนจักฮ้องอีหยังดอก โอ้ย ปลาลาดตัวนี้ โอ้ย
เมาได้นี่
ฮะ
เมาได้ปลาลาดตัวนี้ กินบ่ได้
ย่านอยู่เขาวะ
เมา
มื้อแลงนี่ครับ มื้อแลงได้เห็นหมอวินัย หัดแท้ๆ หัดละท่องมาเด้อ คุณยาย คุณยายครับ โอ้ย หากิน
ว้าย บ่กุ้ม
เพิ่นว่าจ่มไปพร้อมครับ หากินบ่อยากกุ้มลูกกุ้มผัวเพิ่นว่า โอ้ย หลายปานนี้ครับ บ่ได้ให้ผัวกินเด้นี่ หาไปเฮ็ดปลาแดกเด้
หาไปขายได้นี่
เออ ให้กินแต่อีปูคือกัน มัดไว้แล้วครับ แต่คันมันขวางแล้ว มองผู้ใดขวางแล้วมาบอก ผู้ใหญ่สวัยเด้อ ถ้าปาดอย่างเดียว
ให้ของเขาก็จะขึ้นหัวขวาง
เออ เออ เฮ้ย โอ้ มัน โอ้ ปลาฟ้า ปลาหยัง ปลาลิ้นหมาเนาะ
อันนี้ปลาลิ้นหมา
ครับ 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 ขอบคุณคุณยายมากๆ ครับพี่น้อง โอ้ ปลาสะดุ้งเพิ่นได้หลายแล้วครับ ครับ ก็สิลงไปแล้วครับ พระเอกเฮาสิเมือปะ เมือปะได้ย่างเมือได้ครับพี่น้อง ได้ครับ เป็นธรรมชาติบ้านเฮานะครับพี่น้องเด้อ โอ้ย มาเบิ่งธรรมชาติครับ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ <laughs> อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ ลิ้นหมาได้สองตัวแล้วครับเนี่ย ครับพี่น้องครับ ตู้ครับ นะ ตู้ของคุณยายครับ นะครับ แต่ปลาสะดุ้งเพิ่นนะ เฮ้ย นะครับ ปลาสะดุ้งเพิ่นนะ ได้เครื่องตาครับ เอากะสิเลาะเบิ่งนะครับ เท่าไหร่บอย เลาะจนมันเซาถือพุ่นแล้วเนาะ เออ บ่ ไอ้ของตาหนู เอ้า ของคุณยายแล้วสามตอนนี่สิ โอ้ พุ่นอีปูก็มีครับพี่น้อง อีกตอนหนึ่งของยายครับ กินซ้ำแบบซ้ำกินเนี่ย สองมือ สองมือจังได้มายามครับพี่น้องครับนะ ใส่มองเฮานะครับ โอเคแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องครับ มาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้วิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ ทั้งอื่นทั้งไกลได้เบิ่ง ให้ทั้งอื่นทั้งไกลได้เบิ่งความงามของธรรมชาติบ้านเฮานะ เบิ่งให้มันจบคลิป เฮาสิได้ฮู้ อีพ่ออีแม่เฮาเฮ็ดจั่งใด เลี้ยงได้เฮา มีคนสืบทอดหลายส่ำใดแน่นะครับ นี่ จากลาพี่จากลาน้องไปเด้อครับนะ นะครับ พบพ้อกันใหม่ มื้อหน้า คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ติดตามกันเด้อครับพี่น้อง อยู่ดีมีสุข คู่สู่สู่คนครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ